สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะตี 1แล้ว นอนไม่หลับ ก็เลยจะมาร้องเพลงนอนไม่หลับนะคะ ก็ลองฟังดู หัวใจมันแตกสลาย น้ำตามันค่อยๆไหล เมื่อเธอเดินจากฉันไป เธอคงไม่รู้ ฉันนอนไม่หลับทั้งคืน จะฝืนตัวเองเท่าไร ก็นอนไม่หลับทั้งคืน จะฝืนอีกนานแค่ไหน อยู่กับชีวิตช้ำๆอย่างนี้ ฉันเคยมีเธอกอดไว้ มันยังไม่ชิน ที่ฉันต้องอยู่คนเดียว เธอเป็นสิ่งเดียวที่ฉันมี เธอเป็นทุกอย่างของฉัน ถ้าฉันกำลังจะตาย ไม่รู้ว่าเธอจะมองกลับมาไหม อยากรู้